เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆ กรี๊ดทั้งสตูดิโอเลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อนางเอกสาวเบลล่าราณี ไปออกรายการสามแซบและถูกพิธีกรสาวสวย แอฟทักษร ยิงคำถามเด็ดกลางรายการ เกี่ยวกับเรื่องลูกกับแฟนหนุ่มวิลชวิณ ตอนนั้นกำลังพูดถึงข่าวพระเอกคู่จิ้น เจมส์จิรายุ ที่กำลังจะเป็นคุณพ่อคนใหม่ อยู่ดีๆ คุณแม่แอฟก็หันมาถามตรงๆว่า แล้วเบลล่ามีคุยกันบ้างไหม เรื่องลูก เบลล่าตอบด้วยรอยยิ้มแบบสาวกำลังมีความรักว่า จริงๆ แล้วเราคุยกันถึงเรื่องความฝันของแต่ละคนมากกว่าค่ะ ว่าเห็นตัวเองในอนาคตเป็นแบบไหน แต่ก็เคยคุยกันว่า อยากมีครอบครัวไหม ชอบเด็กไหม อยากมีลูกไหม ก็เคยถามเขาเหมือนกันค่ะ พอแม่แอฟได้ยินก็ไม่รอช้า ถามต่อทันทีว่า แล้วเขาตอบว่ายังไง งานนี้เบลล่าก็รีบตอบแบบขำๆว่า ไม่สปอยค่ะทำเอาแม่แอฟกับทีมงานในสตูดิโอหัวเราะกันลั่น แม้จะไม่ได้คำตอบชัดๆ แต่แค่ได้ยินว่า เคยคุยกันเรื่องอนาคต ก็ทำให้แฟนๆ ฟินกันทั้งโซเชียล หลายคนคอมเมนต์ว่า คู่นี้มีลุ้นแน่ๆ บางคนถึงกับพูดว่า ขอเก็บเงินรอของชำร่วยไว้เลยค่ะเบล เบลล่ากับวิลถือเป็นคู่รักสายเรียบง่าย ที่ไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและการสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง เพราะตั้งแต่เปิดตัวก็ดูเหมือนจะค่อยๆ เปิดใจให้เห็นทีละนิด และวันนี้แค่คำว่าไม่สปอยค่ะ ก็ทำให้แฟนคลับยิ้มแก้มปริกันทั้งประเทศ